คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ จากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้ามีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะก็พบกับละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะคะท่านผู้ชมอยู่เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะแอดสัญญาว่าจะพยายามล่าหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้ก็อยากจะมาเล่าความฝันของแอดเองให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เอฟ ซี ท่านใดฝันดีได้ตัวแม่นๆอยากจะมาแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel ก็สามารถ add ไลน์มาหาแอดได้นะคะท่านผู้ชมจะได้โชคดีไปด้วยกันนะคะเผื่อว่า เอฟ ซี จะมีตัวเด็ดๆมาแบ่งปันนะคะก็ add ไลน์มาหาแอดได้นะคะเบอร์ของแอดนะคะศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้านะคะ add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า นะคะเป็นเบอร์ของแอดละอองเองนะคะท่านผู้ชมสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากจะโทรหาหรือว่าอยากจะมาแบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel ก็สามารถโทรหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะคะช่องละออง channel ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็แอดก็อยากจะมาเล่าความฝันของแอดเองนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะก็เข้าเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าฝันแม่นนะคะที่ว่าไปเก็บหอยได้เยอะมากนะคะแอดก็เลยตีเป็นเจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะแต่ว่าแอดก็ไปชอบเจ็ดห้ามากกว่านะคะท่านผู้ชมก็น่าเสียดายนะคะก็ยังดีที่ได้เจ็ดหกมามามั่งนะคะท่านผู้ชมพอได้ซื้อกับข้าวนะคะวันนี้ก็ฝันดีแล้วนะคะยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเข้ามาดูที่ช่องละออง channel ได้เลยนะคะมีเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันนะคะแอดก็ฝันดีแล้วนะคะท่านผู้ชมฝันต่องวดนะคะก็ฝันเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมานะคะหลังจากหวยออกนะคะท่านผู้ชมคืนวันที่สิบหกนะคะก็นอนฝันเลยนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าฝันดีมากๆนะคะ ก็แอดฝันว่าได้เดินไปไหนไม่รู้นะคะท่านผู้ชมเดินไปตามทางนะคะก็ไปด้วยกันสองสามคนนะคะท่านผู้ชมไปสองสามคนนะคะเดินไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าทางผ่านก็จะมีแม่น้ำเราต้องข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะถึงจะข้ามไปได้นะคะ ทีนี้แอดก็ลงน้ำนะคะท่านผู้ชมลงน้ำปุ๊บ แอดก็มองเห็นไอ้แมงดานะคะท่านผู้ชมแมงดาถ้าภาษาทางบ้านเขาเรียกว่ากระดามตุกนะคะ ก็เห็นกระดามตุกในน้ำนะคะท่านผู้ชมกระดามตุกแปลว่าแมงดานะคะแมงดาแปลว่ากระดามตุกนะคะท่านผู้ชมทีนี้แอดก็เหลือบไปมองเห็นแมงดานะคะทีแรกก็เห็นหนึ่งตัวสองตัวนะคะทีนี้แอดก็ เอามือก้มไปจับนะคะจับมาก็มาดูก็เห็นว่าเป็นแมงดานะคะกระดามตุกนะคะ ทีนี้พอจับได้อีกนะคะแอดก็จับอีกนะคะจับไปจับมาโอ้ยจับได้เยอะมากค่ะท่านผู้ชมแอดก็ดีใจนะคะในความฝันนะคะก็จับได้ แมงดาเยอะมากๆนะคะยิ่งจับยิ่งได้ยิ่งจับยิ่งได้นะคะ จับไปจับมาได้หนึ่งถุงปุ๋ยนะคะท่านผู้ชมแมงดานะคะหรือว่ากระดามตุกนะคะ กระดามตุกเอาไว้ตำน้ำพริกนะคะท่านผู้ชมน้ำน้ำพริกแมงดานะคะน้ำพริกกระดามตุกนะคะถ้าภาษาเขมรทางบ้านนะคะท่านผู้ชมเรียกว่ากระดามตุกนะคะโอ้ยได้เยอะมากค่ะท่านผู้ชมแอดก็ดีใจนะคะในความฝันนะคะแล้วก็คนที่ไปด้วยนะคะไม่มีใครได้นะคะแอดจับได้คนเดียวนะคะท่านผู้ชมโอ้ยยิ่งจับยิ่งมันยิ่งจับยิ่งมันนะคะเพราะว่า แมงดาก็เยอะมากๆนะคะก็ยิ่งจับยิ่งเจอยิ่งจับยิ่งเจอนะคะจับไปจับมาได้หนึ่งถุงปุ๋ยนะคะท่านผู้ชมโอ้ยดีใจนะคะในความฝันนะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ อีกคนหนึ่งเขาก็ยืนมองแอดนะคะเพราะว่าเขาก็จับไม่ได้นะคะ เขาเขาไม่เห็นแมงดานะคะเขาจับไม่ได้นะคะแอดก็จับเอาจับเอานะคะท่านผู้ชมได้คนเดียวนะคะไปสองสามคนจับได้อยู่คนเดียวนะคะท่านผู้ชม โอ้ยก็ดีใจสุดๆค่ะท่านผู้ชมทีนี้พอจับได้หนึ่งถุงปุ๋ยเสร็จนะคะก็แบกกลับบ้านนะคะข้ามแม่น้ำนั้นแหละค่ะก็แบกกลับบ้านนะคะ พอกลับไปถึงบ้านนะคะท่านผู้ชม ก็มีคุณป้านะคะน่าจะเป็นป้าเลืองนะคะที่แอดฟันเห็นนะคะ คุณป้าก็เขาทำขนมจีนไว้รอนะคะทีนี้เขาก็เรียกให้ไปกินขนมจีนที่บ้านของเขานะคะ ทีนี้แอดก็เดินไปว่าจะ ไปเอาจานมากินขนมจีนนะคะทีนี้ก็สะดุ้งตื่นก่อนนะคะท่านผู้ชมยังไม่ทันได้กินนะคะก็ตื่นก่อนนะคะ ทีนี้พอแอดตื่นมาแอดก็ทบทวนความฝันเหมือนเดิมนะคะคิดไปคิดมาก็โอ้ยังไม่ได้ยังไม่ได้กินขนมจีนเลยตื่นก่อนนะคะจำได้ก็ว่าจับแมงดาได้เยอะมากๆหนึ่งถุงปุ๋ยนะคะแล้วก็แบกกลับบ้านนะคะ ก็ถือว่าฝันดีนะคะท่านผู้ชมถ้าฝันแบบนี้นะคะแอดเชื่อว่าแอดจะมีโชคอีกแน่ๆนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านช่วยกันตีนะคะว่าถ้าฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ ถ้าแอดตีนะคะโดยส่วนตัวของแอดนะคะแอดก็จะตีจับก็เจ็ดนะคะ จับก็เจ็ดนะคะแล้วก็ กระดามตุ๊กกระดามตุ๊กภาษาทางบ้านนะคะถ้าเป็นปูนะคะ ปูกระดามก็เป็นสามนะคะกระดามตุ๊กเป็นสามนะคะ ก็ แอดก็ตีเป็นเจ็ดสามสามเจ็ดนะคะหรือไม่ก็ เจ็ดแปดนะคะเพราะว่าปูก็แปดเนาะเพราะว่าถ้ากระ กระดามตุ๊กทางนี้เขาเรียกว่า บางคนก็ตีว่าสามนะคะแอดแอดก็ลองตีเจ็ดแปดดูด้วยนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่า เอ เขาจะตีได้อีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าสามกับแปดก็ตัวเดียวกันนะคะถ้าแอดตีแอดก็ตีเป็น สามเจ็ดเจ็ดสามหรือไม่ก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะเพราะว่าสามกับแปดก็ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะก็ให้ เอฟ ซี ช่วยกันตีความฝันของแอดดูนะคะว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ จับก็เจ็ดนะคะ หรือไม่ถ้าเราจะเอาอีกตัวเป็นมือมือก็ห้านะคะจับก็เจ็ดมือก็ห้า ถ้าสามตัวน่าจะเป็นเจ็ดห้าสามนะคะ เดี๋ยวแอดจะจับคู่สามตัวให้ด้วยนะคะ ถ้าสามตัวก็เป็นเจ็ดห้าสามนะคะ เดี๋ยวจะลองจับดูนะคะ เจ็ด ห้าสาม โอ้ปากกาไม่ค่อยติดสงสัยจะหมดแล้ว ถ้าสามตัวก็ตีเป็นเจ็ดห้าสามนะคะท่านผู้ชมก็แล้วแต่เราจะตีนะคะว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ที่แรกที่แรกแอดก็ตีได้เจ็ดสามสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะตัวเลขความฝันของแอดนะคะ ตัวเลขความฝันของแอดนะคะจับก็เจ็ดนะคะกระดามตุ๊กกระดามก็สามเป็นเจ็ดสามสามเจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะถ้าเราจะจับสามตัวก็เอาเจ็ดห้าสามนะคะ เจ็ดห้าสามก็ได้นะคะท่านผู้ชมก็แล้วแต่เราจะจับเอานะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะแต่ตัวที่แอดชอบที่สุดนะคะเดี๋ยวแอดจะวงกลมให้นะคะ เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ แอดชอบเจ็ดสามสามเจ็ดในงวดนี้นะคะเม็ดเดียวนะคะตัวที่ชอบนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะซื้อเจ็ดห้าห้าเจ็ดด้วยก็ได้นะคะหรือว่าห้าสามสามห้าด้วยก็ได้นะคะท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็ก็ถือว่าฝันดีนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าไปจับ ไปจับแมงดาได้เยอะหนึ่งถุงปุ๋ยนะคะก็เชื่อว่าถ้าฝันแบบนี้ตัวเลขน่าจะเข้าอีกนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูในงวดนี้นะคะว่าจะเข้าอีกหรือไม่เข้านะคะท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ก็ถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านช่วยกันตีความฝันของแอดนะคะว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะตีได้แม่นกว่าแอดนะคะท่านผู้ชมก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องตัวเลขเรื่องความฝันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม มีสิทธิ์เข้าแล้วก็สิทธิ์หลุดได้นะคะท่านผู้ชมคะ ถ้าเรามีบุญวาสนาร่วมกันก็คงจะโชคดีไปกับความฝันของแอดอีกนะคะแอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเลขความฝันของแอดเป็นตัวเลขที่ใช่และก็มีโชคไปด้วยกันนะคะค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยไปกับความฝันของแอดนะคะสาธุค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ